ตอนที่ 5 เงินหักคือขาดงาน เราก็เข้าไปที่โปรแกรม Payroll เลยนะคะ เราจะเข้าไปที่คลิกไปที่ฐานข้อมูลค่ะ จากนั้นเราจะเพิ่มหรือแก้ไขรายการเงินหักนะคะ ค่ะ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้ามาแล้ว เราก็จะเข้ามาดูที่ขาดงานค่ะ โปรแกรมจะมีไว้ให้อยู่แล้วนะคะ เราก็เข้าไปดูโดยการกด F2 แก้ไขค่ะ ค่ะ เราก็ตรวจเช็คดูนะคะว่าเป็นข้อมูลที่เราต้องการไหม รหัส ABS นะคะ ขาดงาน เชื่อมโยงการลงบัญชี 512001 เงินเดือนและโบนัสพนักงาน การคำนวณภาษีเราใช้ตัว T นะคะ คือเงินเพิ่มประจำแต่ไม่ได้รับตลอดทั้งปีภาษี เราจะทำการหักก่อนคำนวณภาษีนะคะ และไม่หักก่อนคำนวณประกันสังคม ไม่หักก่อนคำนวณกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แล้วก็คำนวณยอดนำเข้าธนาคารค่ะ ค่ะ เมื่อเราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็กด F10 บันทึกเลยค่ะ